สวัสดีเจ้า วันนี้เรามาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือประจำวันอังคารที่ 27 พฤษภาคม 2568 กันเน้อเจ้า เรามาดูสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนเน้อเจ้า ตะวานี้ภาคเหนือมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางในหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง โดยมีรายงานปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ที่ 155.9 มิลลิเมตร ที่เขื่อนภูมิพล อำเภอสามเงา จังหวัดตากเจ้า และตะวานี้ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้รับรายงานผลกระทบจากฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง เวลาประมาณ 15 นาฬิกา เกิดฝนตกหนักส่งผลทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือน ส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนหลายหลังคาเรือน และตะวานี้ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือจึงได้เข้าสำรวจพื้นที่ที่ได้รับความเสียหาย ติดตามสถานการณ์และให้ความรู้ประชาชนเกี่ยวกับการติดตามประกาศแจ้งเตือนข่าวสารทางอุตุนิยมวิทยา ในพื้นที่ตำบลทุ่งสะโตก อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำท่วมตลิ่ง เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายเจ้า ต่อไปเรามาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันกันเด้อเจ้า
เรามาติดตามพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือกันเจ้า จากแผนที่อากาศเจ้า เจ้านี้ก็จะเห็นว่ามีแนวร่องมรสุมเจ้าได้พาดผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบนของเฮาแล้วก็ภาคใต้ตอนบนของเฮาเจ้า ซึ่งกระทำให้ในระยะนี้ภาคเหนือของเฮาก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่เจ้า สำหรับภาพถ่ายดาวเทียมในเจ้านี้ก็จะเห็นว่ามีกลุ่มเมฆเจ้าได้ปกคลุมอยู่บริเวณภาคเหนือของเฮาโดยเฉพาะทางด้านโซนซีกตะวันตกของภาคเหนือของเฮาโดยในเจ้านี้เจียงใหม่ของเฮาเองก็มีฝนเกิดขึ้นมาได้ในบางพื้นที่เจ้า แล้วก็บริเวณพื้นที่อื่นๆ อย่างเช่นจังหวัดตาก จังหวัดสุโขทัยเจ้า ก็บางพื้นที่มีฝนเกิดขึ้นมาอาจจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ตัวเจ้า การคาดหมายลักษณะฝนสะสมปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมงตั้งหน้าเจ้าสำหรับวันนี้เองปริมาณและการกระจายของฝนยังคงมีหนักอยู่เต็มพื้นที่เลยเจ้า แล้วก็จะมีพื้นที่ทางด้านซีกตะวันตกของภาคเจ้าที่อาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้เจ้า แล้ววันพรุ่งนี้เองปริมาณและการกระจายอาจจะลดลงไปจากวันนี้ แต่ว่าก็ยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้เจ้า วันที่29ก็มีปริมาณและการกระจายของฝนยังคงหนักอยู่นะเจ้าก็ยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะเน้นทางด้านซีกตะวันตกของภาคอย่างเช่นแม่ฮ่องสอนจังหวัดตากเจ้า แล้วก็สำหรับวันที่ 30 ก็มีแนวโน้มที่ลักษณะของฝนฟ้าคะนองเนี่ยเจ้าจะลดปริมาณและการกระจายลงเจ้า ลักษณะอากาศ24ชั่วโมงตั้งหน้าของภาคเหนือตอนบนมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่เจ้า มีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้เจ้า โดยฝนตกหนักมากอาจจะอยู่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเจียงใหม่ได้เจ้า อุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ 29-34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเจ้าวันพุธ 23-25 องศาเซลเซียส ภาคเหนือตอนล่างก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ได้เหมือนกัน มีฝนตกหนัก แล้วก็มีตกหนักมากได้บริเวณจังหวัดตากเจ้า อุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ 31-33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเจ้าวันพุธ 24-26 องศาเซลเซียสเจ้า ลมที่พัดปกคลุมในระยะนี้เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีประกาศเตือนฉบับที่ 9 เจ้าเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคเหนือก่อบริเวณภาคเหนือมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้นะเจ้า เนื่องจากว่ามีร่องมรสุมพาดผ่านประเทศไทยตอนบน ประกอบกับว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยเนี่ยมีกำลังปานกลางเจ้าทำให้ในหลาย ๆ พื้นที่ยังคงมีฝนเกิดขึ้นได้ มีฝนตกหนักมากเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเจียงใหม่และเกาะตากนะเจ้า
สุดท้ายนี้ภาคเหนือมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่ม โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาในพื้นที่ทางน้ำไหลและพื้นที่ลุ่มไว้ตัวเจ้า ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และเส้นทางที่มีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มน้ำซึ่งอาจเกิดน้ำท่วมขังในระยะสั้นได้ สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันโดยการปรับปรุงระบบการระบายน้ำในแปลงเพาะปลูก เพื่อลดผลกระทบและความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยงไว้ตัวเจ้า และหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 053-277-919 หรือติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เลยนะเจ้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน